เป็นจังได๋เนาะ มื้อนี้ติดธุระบ่
ว่างแล้วครับ พอดีอาจารย์กำลังว่าสิโทรหาอยู่
บ่
ครับผม
เออ ครับ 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 โอเค พอดีเนาะ
ครับผม ยุ่งบ่อาจารย์ช่วงนี้ <laughs> ใกล้ปีใหม่แล้ว
โอ้ย ช่วงนี้จะไม่อันนั้น
ครับผม
แดดฮ้อนหลาย แดดฮ้อนหลาย
<laughs> เอ้า สิเย็นเหมือนกันบ่อาจารย์
บ่ มาเย็นช่วงหนึ่งกลับมาฮ้อนอีก
ครับ หน้าบ้านหนาวด้วยอาจารย์
บ่
ครับ หมอกลงหมดเลยอาจารย์มื้อเช้า
โอ้ ห่วย มันก็ดีแล้ว หนาวมันก็อากาศดี
ครับผม
เอาคืนขั้นดีบ่
ของข่อยบางหันมันอันเคลื่อนเนาะ บ่ได้เนาะ
ครับผม แก้มือกันเลยอาจารย์เนาะ ครับผม ช่วงนี้
เออ เป็นนักรบมันก็ธรรมดา
ครับผม
มีเขามี
หลุดบ้างเนาะอาจารย์เนาะ
นิดหน่อยก็ยังไข้ปนกัน มันเป็นเรื่องธรรมดาไป
ครับผม
นักต่อสู้ต้องอดทนนะ
<laughs>
ทำเจ้าหานี่ล่ะต้องอดทนแหน่ต่ออันนั้นเนาะ
ครับ สิได้
เสียสิได้มาให้เอฟซีต้องอดทนต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ มันเป็นเรื่อง
โอ้ย
ธรรมชาติไป
แม่นเด้อาจารย์ ครับ
เออ บางคนก็ย่องเฮา บางคนก็บ่ย่องเฮา เฮาบ่ต้องสนใจดอกเรื่องจังซั่น
ครับผม
เฮาเป็นนักต่อสู้
ครับผม สู้ไปเนาะอาจารย์เนาะครับ พร้อมแล้วครับอาจารย์ครับผม
เอาอันนั้นเด้อ
ครับผม
6 กับ 2 เด้อ
6 กับ 2 นะอาจารย์งวดนี้
เออ วิ่งล่างบน
ครับผม
ก็สิมีไอ้ 60 62 เด้อ
60 62
เออ แล้วก็สิมี 20 29
20 29
กัน 50
50
50 กับ 55
55 นะจ๊ะเนาะ ชุดกัน
ถ้าไผมักเป๋าก็คือ 55 ตัวเดียว
ครับผม
มักเบิ้ลมัก
สายเบิ้ลนะอาจารย์นะ 55 ตัวเดียว
เออ สายเบิ้ล 55 ตัวเดียว อันนี้เด้อ ตัวรักตัวชอบเด้อ
ครับผม
วงกลม 60 กับอัน 20 เด้อ ตัวรักตัวชอบ
60 20 นะอาจารย์
เออ สองคู่ บ่ต้องหลายตัว
ครับ
ตัวรักตัวชอบของอาจารย์
ในวันนี้นะอาจารย์
เน้นๆ เลย ถ้าเข้าก็เข้าตรงๆ เลย อาจารย์ส่วนมากจะบ่ค่อยได้กลับ
ครับผม เอามาทวนฟังนะอาจารย์เนาะ หันไปตรงกันครับผม
ครับ ครับ
ครับ ก็มีอาจารย์ให้วิ่งมานะครับ เป็นวิ่ง 6 กับ 2 บนล่างนะอาจารย์
ครับผม
จับให้ 60 62 20 29 นะครับ 50 กับ 55 เป็นชุดกันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ครับ พี่น้องผู้ใดมักก็ลองเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์สมหมายนะครับ มีเข้ามีหลุดอย่างธรรมดาเนาะอาจารย์เนาะ เข้าก็เข้าคักนะครับ หลายเด้งของอาจารย์เพิ่น
โอ้ย เข้าเก่งๆ เลยนะของผม ครับ ครับ
วันนี้ก็บ่แน่นะครับ วันนี้เนาะ
บ่แน่นอน บ่แน่นอน อะไรก็เกิดได้
ครับ ครับ
เมียฝรั่งมักอีกแล้ว มักอีกแล้ว
มาจะได้อาจารย์
มัก 62 แล้วล่ะ 6 กับ 92 ว่าซั่น อาจารย์ให้มาแล้วนี่มักอีกแล้วว่าซั่น
ครับผม เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับเราเด้ ตามเคยยินอาจารย์ว่า
เออ มันมักถืกอันดวงชะตากัน ถ้าอาจารย์ว่า 62 กับ 92 นี่มักหลายว่าซั่น
ครับ เนาะ อันนี้ก็โชคดีนะอาจารย์นะ
เป็นเลขนำโชคเพิ่นนะ
ครับ แม่นอยู่อาจารย์ ยินอาจารย์ว่าดูอยู่
ก็จะวิ่งไปได้แล้ว 6 กับ 2 วิ่งไปละ 20,000 แล้วล่ะ
ครับผม
ครับ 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 ครับ
ขอให้เอฟซีโชคดีนำอาจารย์เด้อนะครับ ขอบคุณอาจารย์หลายๆ ครับ ที่แบ่งปันแนวทางมาให้พี่น้องเอฟซีคือเก่านะครับ
ครับผม ครับผม
ขอให้เอฟซีโชคมานำอาจารย์
ครับ
ในวันนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์ครับ